สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบผมก้าเช่นเคยครับ ผู้ที่เคยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจตัดไม้ครับ และในวันนี้ผมจะมาทำธุรกิจใหม่นั่นคือธุรกิจขุดเหมืองครับ อันนี้ก็เป็นเกมจากในคลิปที่แล้วนะที่เป็นเนื้อเรื่องที่ผมให้ทายไป หลังจากที่ผมเป็นหวัดนะฮะ ก็บางคนอาจจะคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมทดลองเกมอะไรฮะจริงๆแล้วมัน <laughs> แค่เกมขุดเหมืองฮะ ก็เริ่มแรกมามันก็ ให้เงินมาก่อน10 บาทนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อที่ขุดจริงๆมันก็มีทางด้านของtutorial ให้เล่นอยู่นะฮะ ซึ่งผมจะขอขุดหินก้อนนี้กันเป็นวิทยาทานอันแรก ซึ่งมันขุดโคตรนานเลย โอเค ขุดเสร็จแล้วก็ประมาณ ไม่กี่วิประมาณครึ่งนาทีได้ฮะก็เกมนี้ก็ เล่นเหมือน Lumber Tycoon เลยฮะก็คือแบบขุดไปเรื่อย <laughs> ขุดแล้วก็เก็บเงินหาเงินไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะดีกว่า Lumber Tycoon ในเรื่องระบบ ฟิสิกส์หน่อย มันเป็นเกมใหม่ก็เลยฟิสิกส์ก็ดีหน่อย พอเข้ามามันก็มี tutorial ให้เล่นนั่นแหละ แต่ว่าใครจะดูผมเล่นไปก่อนก็ได้ รถปูรถทั้ง เนี่ยฮะ ตอนแรกเราจะมาเกิดตรงหน้าตรงนี้ครับ เราจะไม่ได้เกิดที่บ้านนะ นี่ แล้วเราก็จะต้องมาซื้อพวกที่ขุดพวกอะไรตรงนี้ เอ้ยลูกี้เมาส์อยู่ดีๆก็หลอนเนี่ย10 บาทอันแรก นี่มีเครื่องเหมือนกันเลย เกมนี้ก็มี quest ด้วยครับเป็น quest ทางด้านของ ตัวเนี้ย ที่ให้ส่งของ แต่ว่าผมยังไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่นะ เพราะว่าแบบ แต่ละที่มันค่อนข้างทางคดเคี้ยว โอเคพอเราขุดเหมืองขุดหินพวกเนี้ยมาได้ฮะ แล้วก็ มาขายของตรงนี้เลย แต่รถคันนี้มันโคตรช้า กด L เปิดไฟ เปิดไว้ก่อนเลย เกมนี้ถ้าตายก็ยังเสียที่ขุดเหมือนเดิมนะ นี่ ชวบ อะไรวะเฮ้ย ชวบขายของก่อน แล้วก็มาคุยกับไอหน้าหลอนคนนี้ ขายได้55 บาท มันก็จะมีทางด้านของแมปอยู่นะฮะ ไอรถคันนี้แม่งช้าสนิมขึ้น หมุนออกไปแล้ว เอ็มมาขายของมีอยู่นิดเดียว เกมนี้ก็ดีหน่อยมี FPS บอก เนี่ยมันก็จะมีพวกแมปบอกว่าตรงไหนเป็นแบบที่ขุดแร่ดีๆเราก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งไอ้แร่ดีๆก็จะอยู่ตรงทางด้านของ หน้าถ้ำตรงนี้เนี่ยเคลฟตรงนี้ฮะ ชึบ การหมุนตัวการขับไอ้รถคันนี้แม่งช้าหมดเลย กระท้อจริง มีป้ายด้วย เนี่ยตรงแร่พิเศษ มันก็จะอยู่หน้าถ้ำตรงนี้เลยฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องขอเวลาขุดเหมือนเดิม โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ขุดมาเต็มรถเป็นที่เรียบร้อยฮะ และตอนนี้ก็จะมาสอนการขายแบบที่มีหินเต็มรถนะฮะ แล้วก็แค่เปิดกระบะลง แล้วก็ ขับขี่อย่างปลอดภัย แล้วก็หามุมเล็งดีๆ แล้วก็พยายาม ขยับ ขยื่นกัน <laughs> ชวับ เล็งดีๆ แล้วก็ขับอย่างรวดเร็ว กระแทก มันก็จะได้แค่นี้แหละฮะเพราะว่าคนสร้างแม่ง เนี่ยทำมาอีกนิดเดียว จะเหลื่อมกันได้อยู่แล้ว ที่เหลือเราก็แค่ขนลง โอเค เรามาดูกันว่าเต็มรถเราจะขายได้เท่าไหร่ ขายได้200 บาท โอเค ทีนี้เราก็ มีเงินไปซื้อเจ้าเครื่องหลอมละ เราจะไปซื้อเครื่องหลอมกัน ไม่ ขับช้าแล้วไม่ถูกใจเลย เดี๋ยวต้องซื้อรถมาด้วย มาดูพ่อหนุ่มนี่สิ โอ้ ชุบถึงละ ดูสิ ลด100มี110โอเคเงินน่าจะพออยู่ ซื้อมาก่อนเลย อ๋อ กูกดมาทำไม กูกดมาทำไมวะ <laughs> ดีนะมันไม่หายเหมือน Lumber Tycoon เวลากดไม่ของมันบูดแค่แล้วก็หายไปเลย เข้าไป โอเคเรายังเหลือ ชวบ รถคันใหม่ไม่เอี่ยมไหม นี่อะไรวะ สิ่งที่เราข้ามอ๋อ ช่างมันเถอะ โอเคเราซื้อ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปจัดของเข้าบ้าน เรามาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็วางของ ไว้ที่บ้านในกรอบสีเขียวเลยนะครับ ก็เว้นพื้นที่ไว้นิดนึง กด E วาง เอารถมา ไอตัวที่เป็นตัวหนังสือมันจะเป็นตัวบอกว่ารถจะหันหัวมาทางไหนนะฮะ นี่ ร้อย bye bye รถคันเก่าๆไปแล้ว bye ชวบ อันนี้จะเป็นพื้นที่ขยายบ้านนะครับ เกมนี้มันดีตรงที่ไม่ต้องไปหาขวานหรือว่า pickaxe แบบที่มันเป็น secret ตามด่านเหมือน Lumber Tycoon นะฮะ ผมก็พยายามหาไอ้ขวานสามหัวให้อยู่นะแต่ว่าหาไม่เจอ ว่าแบบมันจะต้องทำยังไงมีแต่แบบเก่าที่มันอยู่ใต้ตู้เย็น ก็เดี๋ยวจะต้องลองหาวิธีไปครับ นี่แล้วก็จะมีถ้ำตรงนี้เป็นที่ไว้ซื้อ pickaxe นะครับ ช่วย คดเคี้ยวสุด โอ้ชน ทำไมมึงต้องทำถ้ำมาให้คดเคี้ยววะเฮ้ย เปิดไฟเลย เปิดไฟกูอยากชนอีก นี่ครับมันจะมีนี่ ที่ซื้อ pickaxe ตรงนี้แล้วก็จะมีหมวกติดไฟด้วยแต่ตอนนี้เอาไปซื้อเงินหมดบอแบหมดตูด นี่ราคาต่ำสุดก็200สูงสุดเป็นน่าจะเป็นอันนี้ 9,500 โอเคครับก็เป็นการรีวิวเกมไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเสียงก็ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่ครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะฮะแล้วก็อย่าลืมมาทำธุรกิจกันเยอะๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับบาย